โอเคครับก็อยู่กับเกม onepunchman นะครับ วันนี้จะมาขาย ID บ้านโตนะครับ ID SV ที่ 112 นะครับผมไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ID นี้ อ่ะโอเคครับผมเริ่มที่พลัง 20 ล้านครับเลเวล 110 อันดับลานประลองที่ 92 ครับผม อันดับพลังที่ 83 ผ่านด่านที่ 85 ตัวละครสุดแกร่งที่ 245 กิลอยู่ที่อันดับ 3 ครับ อ่ะตัวละครระดับ SSR นะครับโบลอส คิง กระบองเหล็ก ซอมบี้แมว กาโร่ โกคิสึ เกโลเกโล จีนอส ยุงแดงนะครับ ทัสึมากิ กูบอม โซนิก วัคซีนแมนร่าง 2 ครับผม โซนิก ราชาทะเลลึก ทัสึมากิ พริพุริสเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์กชาย แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ จักรพรรดิเด็ก เมลซากาด เกลูกันซุปวัคซีนแมน อะตอมิก ซุยริวนะครับ ตัวละครที่แบบ อ่ะโคตรเท่นะครับ แล้วก็ยังเป็น meta ปัจจุบันด้วยนะครับผม แล้วก็โจเซ่นะครับนี่ อ่ะโอเค ผมว่าไปดูตัวละครที่ไม่มีดีกว่า ไอตัวนี้ก็มีนะแคนโจมาจินเหรอทำอะไรได้ยังไม่เคยลองเลย อ่ะโอเค ตัวที่ไม่มีเป็นโกลิบาสนะครับ เมทัลไนท์ซิลเวอร์แฟงฟินิกแมน แฟชประกายแสง หมาเฝ้าบ้านแมว G4 หน้ากากหวานแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนปิดท้ายไปครับ อ่ะไปดูของในกระเป๋าแล้วกัน มีตั๋วเฉพาะนะครับ 29 ใบ ตั๋วดำ 60 ใบก็ยังมีดองให้อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ อ่ะโอเค มีกำไร 125 อันนะครับ แล้วก็มีอาวุธ 3 ดาวนะครับ เด็ก เอ้ย วัคซีนแมนก่อนเด็ก แทงท็อปมาสเตอร์แล้วก็ด้วงนะครับ ต้องบอกว่าของเยอะจริงๆ ไปดูยอดการเติมดีกว่า เกือบจะกรอบหมูแล้วครับทุกคนเติมไปเถอะครับ เอากรอบหมูแล้วก็เลือกอาวุธเพื่อความหล่อเท่นะ ได้กรอบหมูไป เติมอีกประมาณ 200 กว่าแบงค์ครับ 200 กว่าแบงค์ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ต้องแปลไปอีกทีนะ อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยประมาณเนี้ยครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูของตัวละครกันเลย กาโร่นะครับ กาโร่มีอาวุธ 3 ดาวตาเฉพาะ 2 ดาวนะครับ เป็นเซตอัศวิน จีนอสนะครับ จีนอสใส่สูตรด้วยเป็น HP ไอเทมเฉพาะ 2 ดาวตาเฉพาะ 4 ดาว โซนิกอาวุธ 3 ดาวนะครับ โซนิกขั้นสุดยอดนะ ไอเทมเฉพาะ 3 ดาวตาเฉพาะ 4 ดาว เป็นเซตโจมตีความเร็วนะครับ ต่อไปเป็นโกเคสึนะครับ ใส่ HP ไป ไอเทมเฉพาะ 2 ดาวตาเฉพาะ 4 ดาว ทัตสึมากิร่าง 2 พร้อม costume อีกครับ ไอเทมเฉพาะ 2 ดาวตาเฉพาะ 4 ดาว เป็นเซตโจมตีความเร็ว ต่อไปเป็นปู่บอมนะครับอัด HP ไปนะ ไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ3ดาว ยุงนะครับไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ3ดาวเป็นเซตป่าเถื่อนนะครับต่อไปเป็นซุยริวซุยริวเป็นโจมตีล้วนๆเลยไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ4ดาว ต่อไปเป็นโบลอสนะครับไอเทมเฉพาะ2ดาวตาไม่ได้อัพนะครับเป็นเซตโจมตีวัคซีนแมนร่าง2นะครับใส่สูตรไปนะครับผมไอเทมเฉพาะ2ดาวตาเฉพาะ3ดาวซอมบี้แมวก็มีให้นะครับเป็นเซตอัศวินนะคิงนะครับผมคิงก็มีใส่เซตแฟชไปเหรอไอเทมเฉพาะ1ดาวนะครับตาเฉพาะไม่ได้อัพจักรพรรดิเด็กก็มีอาวุธ3ดาวให้ครับ เกโลเกโลก็มีครับผมแล้วก็กระบองเหล็กนะครับอาวุธ2ดาวนะ เป็นนักดาบไป โจเซ่ก็มีนะครับตัว meta ของทีมปีศาจฟูบุกิชุด ว่ายน้ำนะครับปิสคิงชุด ชุดสิงโตอ่ะ น่าจะหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวใหม่นี้ผมยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรได้บ้างนะโอเคเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับ อ่ะโอเคครับผมตอนนี้ก็ไปศึกดวลฮีโร่ปีศาจนะครับเพราะว่าตัวละครเราเยอะมากนะครับผมขาดไปแค่ประมาณ9ตัวนะครับ ตัวละครขาดแค่9ตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็ครบนะ เอาคิงไปดีไหมตัวละคร สุดจริงๆครับผมตัวละครนะโอเคไปกันเลยครับผม17ล้านกับ2ล้านนะช่างสูสีจริงๆสูสีแบบประชดนะครับอ่ะคูณ3ไปแล้วก็กด auto ครับผม ทัตสึมากิครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับผม ตู้มใส่ costume ด้วยสวยงามครับผมเหลือ tank top ตัวเดียวเท่านั้นซอมบี้แมวครับสับบ้านแค้นต่อเลย แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโคตรชิลนะ อยากเจอแบบตึงๆนะครับไม่รู้จะได้เจอตึงหรือเปล่าซุยริวจะได้ออก skill ปะเนี่ย เฮ้ยต่อไปสู้กับ9ล้านแล้วไม่ใช่9แสนนะ9ล้านละมั้ง9แสนเหรอ อ่ะโอเคน่าจะ9แสนนะครับ ไม่ต้อง ulti ครับผมทัตสึมากิโหดเกิน ซอมบี้แมวก็ไม่ต้อง ulti ยิงธรรมดาพอน่าจะ9แสนครับผมจีนอสครับผมระเบิดปืนจักรกลครับ ตู้มไป จบนะครับผมพลัง9แสนนะ อ่ะไปต่อกันเลยครับไม่ได้ดู skill อีกซุยริวยังไม่ได้ออก skill เลยอ่ะ8แสนเรา17ล้านกับ8แสนนะ ช่างสูสีจริงๆอ่ะกาโร่ ulti นี่คือจบแน่นอน ถ้าตีธรรมดาพอครับซอมบี้แมวยิงไปรับ damage จีนอตเตะธรรมดาไปตายเลย กาโร่สับหน้าไปติดไม่ย่อท้อครับผม หมัดเหล็กวายุไซโคของปู่บอม นี่ไงตายไปที่บอลลักชัยแล้วก็ร่างสลัวบินเตะของซุยริวครับ ulti ไปก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยครับผมโคตรโหดเลยซุยริว โหดกับคนที่พลังน้อยกว่านะอ่ะโอเคจะเจอหรือเปล่าแบบตึงๆนะ เราขึ้นแรงมาแล้วขอตึงๆ7ล้านเหรอ อ่ะ7ล้านแล้วกันหวังว่าจะได้เจอตึงๆนะครับโอ้โหเรายังไม่ได้เอากระบองเหล็กมาลุยเลยนะ อ่ะโอเคขอแบบตึงๆให้ ulti แค่2ตัวนี้พอครับเดี๋ยวไม่ตึงนะ ตีธรรมดาไปครับตายไปเลยครับผมจีนอตบอลทอง ulti มา ติดบทขยี้2ตัวแน่นอนครับเรามีโล่ปูบอมอยู่ไม่เข้านั่นกาโร่สับหน้าไปตอนนี้เหลือเลือดแค่นิดเดียวเท่านั้นทัตสึมากิพลังจิตทะลวงครับผม ตูม รับ damage 3ตัวนะยิงธรรมดาครับผมซอมบี้แมว หน้ากากหวาน ulti ใส่ซุยริวครับผมไม่เข้านะครับเพราะว่าเราโหดเกินกาโร่สับหน้าไปตายไปที่ร้อยหน้ากากหวาน ตอนนี้เขาเหลือตัวละครแค่4ตัวครับผมเด็กรั่วแขนโอลมานมา โอเค stun ไปด้วย stun จีนอนนะแต่ไม่มีผลครับสับตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมกาโร่แทงท็อปอบและฟัดเหวี่ยงครับ โอเคมากาโร่สับหน้าไปตอนนี้เหลือแค่2ตัวมันเหล็กวายุไซโคซุยริวยังไม่ได้ ulti เลยก็เก็บไปอีกแล้วนะ ยังไม่เก็บนะครับเหลือตัวหนึ่งล่าสุดเรามิติ แต่ว่าเหลือเลือดนิดเดียวเองก็คิดว่าจะเก็บนะครับก็ไม่ได้เก็บไปโอเค ต่อไปไปดูทีมปีศาจบ้างดีกว่าเราค่อยไปดูทีมจริงเราเลย ทีมปีศาจก็ตัวละครตัวดำทั้งนั้นเลยนะครับเอาแต่ตัวดำไปแล้วกัน วัคซีนแมน ulti ก็น่าจะเก็บไปแล้วนะอ่ะ โอเคใครจะได้ก่อนฝังสี่เงาของโซนิกเปิดไปก่อนครับผมอาวุธ3ดาว เก็บไป1ตัวเลยอ่ะจุงจุโจมพริบตาไปลาก่อยครับวัคซีนแมว พร้อมกับราชาทะเลลึก โกเคสึหมัดโกเคสึ จบครับผมวัคซีนแมนยังไม่ได้ ulti เลย ไอเขียนอะไรที่สิ้นสุดก็ยังไม่เปิดนะครับเราก็ต้อง ขอจัดทีมก่อนแล้วกันจะเอาตัวไหนไปดี โอเคซุยริวเข้าไปแล้วกันนะครับ วัคซีนแมวแทนโกเกสึดีป่ะโกเกสึก็หนานะถ้าเอาจริงๆวัคซีนแมนไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งแต่ว่า จะใช้เพื่อความหล่อเท่ก็ได้นะครับอ่ะโอเคแต่ขอไปเซตนี้ก่อนละกันพลังตอนนี้อยู่19ล้านนะโอเคไปดวลกับเพื่อนในกิลเลยละกันครับ พลังตอนนี้อยู่19ล้านเซิร์ฟดีป่ะ เซิร์ฟกับ17ล้านละกัน มาครับผมใครจะชนะใครจะแพ้ ตัวละครเราได้เปรียบอยู่นะได้เปรียบเรื่องพลังนะครับ ฝังสี่เงาของโซนิกเปิดก่อนเลย ulti ใส่โกเคสึโกเคสึหายไปเกือบครึ่งหลอดครับผมล่างสลัวมิเตะโอ้โหซุยริวอีก เกินไปแล้วครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้ามาอีก สุดจริงๆครับผม speed ของเขาเยอะกว่านะเหมือนว่าเราจะแพ้เลยแต่หวังว่าจะไม่แพ้นะทัตสึมากิของเราไปบ้างครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้า ตูม โดนคำสาปไปนะครับ6ตัวเหมือนกัน มาใครจะเปิดต่อโซนิกเราตายน่าเสียดายจริงๆเรายังมีซุยริวอยู่นะ ผล บาทาไรเงามา จีนอสครับผมระเบิดปืนจักรกลไป ตูม โลไม่แตกเลยครับจีนอส โกเคสึหมัดโกเคสึ โกเคสึผมว่าไม่ต้องให้ ulti ละให้ไอตัวนี้ ulti นะครับซุยริวนะ ซุยริวไม่มีของนะครับผม เตะธรรมดาเฉยๆนะ Transform Silver ของอัศวินขับเคลื่อน โอ้โหโหดเกินนะรอบนี้เราน่าจะแพ้หรือเปล่าเนี่ย ฝังสี่เงาของโซนิกครับผมรอบที่2โหเกสึเรายืนนิ่งเลย เตะมาเตะมา โอเคมา เขาตีธรรมดามานะสวยอยู่นะครับตอนนี้ ทัซึมากิของเราไปครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ตูม แน่นอนว่าโดนคำสาปอีก ใครจะได้ต่อปู่บอมตีธรรมดามา จีนอสได้ ulti ยังนะครับผมตอนนี้จีนอสไปแล้วครับตอนนี้ระเบิดปืนจักรกลครับ ตูมใส่สูตรแบบหล่อเท่ยิงไม่เข้าเลย บาทาและเงาโกเกสึไป ปู่บอมตีธรรมดาซุยริวไม่ได้ ulti นะ รอบนี้น่าจะตึงพอสมควรครับผม Transform Silver ของอัศวินขับเคลื่อน โอเคยังได้อยู่นะครับรอบที่3แล้ว ฝังสี่เงาใส่อีกแล้วนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่าเนี่ย เราแก้ทางโดยเอาซอมบี้แมวมาก็ได้หรือเปล่าเอ้ยไม่ได้นะครับผมลากสโลบิเตอีก จีนอสเราน่าจะหลับปะเนี่ย จีนอสครับผมหายไปแล้วหายไป1ชีวิตแล้วนะ ทัตสึมากิครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้าโล่เขาไม่ยอมแตกสักทีเลย โล่เราก็ไม่แตกเหมือนกันนะครับแต่ว่าตีทะลุโล่มาเหลือเกินนะสำหรับทีมของเขา จีนอสฟื้นยังไม่ฟื้นครับผม จีนอสฟื้นมาแล้วครับพร้อมกับระเบิดปืนจักรกลครับ ตูม ไม่เข้าเท่าไหร่ติดเผาไหม้อย่างเดียวปู่บอมตีธรรมดาล้างสุโรบินเตะได้ ulti สักทีครับผมซุยริว ปู่บอมตายเลย แรงนะครับแรงนะครับ เราต้องจัดของดีๆก่อนนะตอนนี้ผมก็มาแบบมาเลยอ่ะโอเค ขอกดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับรอบนี้น่าจะไม่ไหวนะ ลองเอาวัคซีนแมวมาแทนโกเคสึก็ได้นะครับ ลองดูครับผมใช้วัคซีนแมนแทนนะ เมื่อกี้ก็เจอแบบโหดโหดพอสมควร อันนี้คอกิโลกิโลเราไม่สู้นะครับผม ตอนนี้เราพลังเหลือ17 ล้านนะ17 ล้าน ขอเบาๆก่อนแล้วกัน เบาๆสัก16 ล้านเนี่ย โอเคครับผมมาแล้วครับผมรอบ2รอบแก้มือนะ ทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าเปิดไปก่อนเลยครับตู้ม ตัวที่ให้ ulti จีนอสเราไม่ต้อง ulti ก็ได้นะ ยุงจุดโจมพริบตาครับผม จีนอสยืนนิ่งๆเลยครับฉีกสะบั้นครับผม โอเคไม่เข้าเท่าไหร่แต่น่าจะโดนระเบิดนะตู้มนี่ไงระเบิดนิดๆหน่อยๆครับ ฝังสี่เงาของโซนิกไปครับผมจักรพรรดิเด็กลาก่อยครับตอนนี้ ขอให้เราได้ ulti ไม่ได้ ulti น่าเสียดายจริงทัดไม่ ulti ดีป่ะ อ่ะทัดไม่ต้อง ulti ให้ซูริว ulti เพราะว่าแบบตีเข้านะครับผมซูริวตีทะลุอ่ะ ลองดูว่าอันไหนจะคุ้มกว่ากัน โอเคโล่แตกเลยครับผมตอนนี้สำหรับปู่บอมของเรา มาตีธรรมดาไปพอครับจีนอสปู่บอมตีธรรมดาตอนนี้ต่างคนต่างตีธรรมดานะ ติดคำสาปไปครับเราจะล้วงตัวหลังก่อน ได้พลังงานมาเอ้ยน่าจะได้อยู่นะให้ทัด ulti ยุงจุดจมพริบตาใส่จีนอสอีกครับ ถึงจะอาวุธ3ดาวก็ไม่เข้านะครับฉีกสะบั้นอีกแล้วครับผมวัคซีนแมว นี่โดนคำสาปไป5ตัวแล้วก็เตรียมระเบิดครับตู้ม ฝังสี่เงาของโซนิกครับผม ไม่ย่อท้อแล้วนะครับผมสำหรับวัคซีนแมว หมาเฝ้าบ้านแมวแฟดทะลวงเรายังมีพลังงานให้ใช้อยู่ เดี๋ยวโดนร่างสลัวบินเตะนะ ขอเน้นๆขอเน้นๆจะดีมาก ปู่บอมไม่ย่อท้อแล้วนะครับรอบนี้ ตีธรรมดาครับผมปู่บอม โอเคมา ตีน้อยแล้วก็ตีธรรมดาไปเราไม่ได้ใช้ยุงนะ โอเคครับผมร่างสลัวบินเตะ นี่ไง ติดไม่ย่อท้ออีกแล้ววัคซีนแมว เข้าสู่รอบที่3แล้วให้ ulti หมดเลยเรื่องหินทำลายฟ้าของทัตสึมากิครับและแน่นอนเรามีวัคซีนแมวก็น่าจะระเบิดไป ตูมตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมวัคซีนแมนขึ้นหลอกเมื่อกี้ ดูจะจบพริบตาจีนอสไม่เข้าอีกแล้วนะ ฝังสีเงาของโซนิกครับ โอเค ยังมีเลือดอยู่หมาเฝ้าบ้านแมว ulti อีกใบพลังงานเราอีกแล้ว ยุงตีปู่บอมยังยืนอยู่อีกนะ ซอมบี้แมวครับผมสับบ้านแค้นใส่ปู่บอม ปู่บอมโดนไล่ตีจะรอดปะเนี่ย ไม่รอดแล้วนะครับสำหรับปู่บอม สุยริวก็โดนตีครับผมแต่โล่ยังไม่แตกจีนอตตีธรรมดาไป ร่างสลัวบินเตะครับผม นี่ไงนี่ไงยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับฉีกสะบั้น โดนคำสาปไปโดนระเบิดไปด้วยอะ ทัตสึมากิครับผมเลื่อนหินทำลายฟ้ารอบนี้น่าจะจบเลยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่จบก็น่าจะมีต่ออีกรอบนะ ยุงจุดจมพิตาใส่จีนอสอีกแล้วตัวรับเท้าดีๆครับผมจีนอส โลแตกแล้วนะครับแต่ยังมีเลื่อนอยู่ฝังสี่เงาของโซนิกไปต่อเลย โอ้โหตายอ่ะ จัดเก็บไปเลยครับผมเมื่อกี้นะโหดเกิน โอเคใบพลังงานเราอีกแล้วซอมบี้แมวสับบ้านแคนแล้วครับตอนนี้เขาไม่มียุงให้อันตีแล้วนะ เอ้ยเขาไม่มียุงให้ไล่ตีแล้วนะครับต้องบอกแบบนี้โอเคตีธรรมดาจีนอส ล่างสลัวบินเตะครับผม โอ้ยหุยหุยปูบอมเกือบแตกอุ้ยหมาเกือบแตกเลยนะครับโดนคำสาปไปซอมบี้แมวเข้าสู่รอบที่5ครับผมเขายังมีโล่อยู่เลื่อนหินทำลายฟ้าของทัตสึมากิครับ ตูม โดนคำสาปไปนะครับ6ตัว โอเคฝังสี่เงาของโซนิก เป็นไงหมาเฝ้าบ้านแมวตายเป็นที่เรียบร้อยครับผมซอมบี้แมวตอนนี้สับบ้านแค้นใส่ทัตสึมากิของเราไม่เข้านะครับ โอเคหมัดเหล็กวายุไซโค เอาเต็มที่เลยครับผมยังไงก็ไม่เข้าจีนอตตีธรรมดาไปก็พอแล้ว ร่างสลัวบินเตะไปจะเก็บไปเลยปะเนี่ย นี่ไงร่างสลัวบินเตะไม่เก็บครับผมฉีกสะบั้นของวัคซีนแมวต่อครับ โดนคำสาปไประเบิดไปด้วยอะตูมตอนนี้เหลือแค่ซอมบี้แมวตัวเดียวเท่านั้นทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าครับรอบสุดท้ายนะครับที่จะสู้เขามีซอมบี้แมวตัวเดียวไม่น่าจะยืนไหวแล้วโอเคชนะได้แบบ นานนะครับแต่ตัวละครยังเหลือเยอะอยู่เลยยังเหลือ5ตัวนะครับ โอเคได้เวลาไปตีบอสแล้วกินเวลาพอสมควรครับผมคอปู่บอม อ่ะโอเคเซตตีบอสเหรอโซนิกตีบอสก็ดีนะ เอาคิงมาบทขยี้แล้วกันครับ โอเค เป็นเซตแบบนี้แล้วกันนะครับในการตีบอสนะ หรือว่าใช้คอเกโลเกโลดีเราพลังเยอะนะครับตอนนี้นะ ขาดสายหมัด1ตัว สายหมัดก็เอากาโร่ไปแล้วกัน โอเคคอก็ครบแล้วนะครับตอนนี้ไปเลยดีกว่า อ่ะดูก่อนครับผมเมื่อกี้เป็นคอเกโลเวล4หรือเปล่านะ ก็น่าจะเป็นเวล1ไปนะครับที่เห็น โอเคมา ทัตสึมากิครับเลื่อนหินทำลายฟ้าไปก่อนเลยครับผม costume ด้วยเรายังไม่ได้เห็นกระบองเหล็กเลยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะอ่ะ พรุ่งนี้ก็น่าจะมาไร้กันนะครับ คิงตีธรรมดาบทขยี้ครับผม ฝังสี่เงาของโซนิกไปเลยดีป่ะอ่ะฝังสี่เงาของโซนิกไปเลยแล้วกันครับ นี่ไงเมลซากาตายเลยนะครับผม ยุงจู่โจมพริบตาไปต่อครับผม ลาก่อยหรือเปล่ายุงน่าจะยังแรงไม่พอ อุ้ยแต่ก็แรงใช้ได้อยู่นะครับกาโร่สับหน้าไป ลืมไปเลยว่าพลังเรา20ล้านนะ สับไปให้กาโร่สับนะลูกเตะราชันของโบลอสครับ ลืมเอาตัวรับ damage มานะเนี่ย ลืมได้ไงไม่รู้ต้องเอาซอมบี้แมวมานะครับ เลื่อนหินทำลายฟ้าครับผม ตู้ม ไล่โจมตีไปครับ damage อยู่ที่2.5 ล้าน คิงเอนจินดีปักเพื่อความหล่อเท่ไม่ดีกว่าครับผมคิงตีธรรมดาไปก็พอบทขยี้ไปครับไล่ตีไป2.4 ล้าน ฝังสี่เงาของโซนิกเก็บไปเลยแล้วกัน นี่ไงฝังสี่เงาไปครับยุงจู่โจมพริบตาครับผม ต้องเอาซอมบี้แมวมานะครับน่าเสียดายจริงๆ damage 8.2 ล้านนะอ่ะโอเคสับหนึ่งทีครับรอดู damage ของโซนิกที่ boost ได้ดีกว่านะ โอเค สับหนึ่งทีครับผม3.4 ล้านโอเคครับ ก็ยังได้อยู่นะเข้าสู่รอบที่3ครับผมทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ ตูมโอเคขอกดอัตโนมัติไปเลยแล้วกัน ตัวที่ให้ ulti ก็อ่ะเป็น2ตัวนะ3ตัวนี้นะครับ ไล่ตี2.4 ล้าน ฝังสี่เงาของโซนิกครับ23 ล้านนะครับเมื่อกี้ได้เยอะอยู่นะโอเคเดี๋ยวกดข้ามไปเลยแล้วกัน damage เราอยู่ที่โซนิกตัวเดียวเลยอ่ะ ยุงก็เอามาแบบประดับหน่อยๆนะ โอเคตอนนี้ก็ค้างไปแล้วก็มาแล้วนะครับ damage ที่ทำได้คือ500 ล้านนะ500 ล้านนะครับเป็นประวัติสูงสุดด้วยนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน ID นี้ก็มีตัวละครเกือบครบนะครับขาดตัวละครแค่9ตัวนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
Disco 8.